โอเคผมก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะ พบกับผม Beemgaming Chanel กันเช่นเคยผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกข่าวสารนะไม่ได้มาเล่นเกมนะคุณผู้ชมโอเค จะมาบอกข่าวสารเกี่ยวกับช่องนี้นะว่าจะเป็นไงต่อไปนะคุณผู้ชมโอเค แน่นอนละผมใส่ชุดนี้นะ ซึ่งผมจะไปเป็นทหารนะคุณผู้ชมโอเคแน่นอนละมันเป็นหน้าที่ของชายไทยอยู่แล้วนะ เมื่อเราอายุครบ 21 ปีนะ เราจะต้องไปเกณฑ์ทหารนะคุณผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยก็ได้สมัครลงไว้นะคุณผู้ชมโอเค ผมจะไปเป็นทหารนะโอเค ก็อาจจะไม่ได้เห็นช่องนี้ต่อไปนะคุณผู้ชมโอเค ถ้ามีเวลาจริงๆนะผมอาจจะลงคลิปเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมโอเค แต่คงอาจจะไม่บ่อยครั้งนะที่จะมีเวลาลงคลิปนะคุณผู้ชมโอเค ก็บอกไว้นะว่าช่องนี้หายไปไหนนะ ก็คือการไปเกณฑ์ทหารนั่นเองโอเค <laughs> ผมจะไปเป็นทหารนะคุณผู้ชมโอเค ก็ฝากบอกไว้ถ้าอาจจะไม่เห็นช่องนี้นานๆทีลงคลิปนะคุณผู้ชมโอเคนี่นอกจากนี้ผมก็จะพา พวกชาวแก๊งทั้งหลายเนี่ยไป ค่ายกันนะคุณผู้ชม <laughs> ทำไปโอเค คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคุณผู้ชมโอเคสำหรับการไปทหารของผมนะก่อนไปทหารนะคุณผู้ชมโอเคจัดไปเลยไปไม่ได้มาเล่นเกมนะวันนี้จะมาบอกข่าวสารคุณผู้ชมโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วพาพวกนี้ไปส่งค่ายหน่อยก็แล้วกันนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคต่อไปนะคุณผู้ชมโอเค ซึ่งผมก็ได้สมัครลงทหารนะเป็นผัดหนึ่งนะคุณผู้ชมโอเคก็ผัดแรกนั่นแหละก็ไปเดือนพฤษภานี้นะคุณผู้ชมโอเคก็คือเร็วๆนี่แหละอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะเข้าค่ายแล้วนะคุณผู้ชมโอเคก็บอกไว้อาจจะไม่เจอกันในคลิปช่อง YouTube นะคุณผู้ชมโอเคถ้ามันว่างจริงๆแหละโอเคอาจจะลงนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ทิ้งกันแน่นอนโอเคบอกไว้ปะได้เวลาเดินทางไปที่ค่ายทหารกันคุณผู้ชมจัดไปเลยโอเคคุณผู้ชม นอกจากนี้เราก็พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันนะคุณผู้ชม <laughs> ต่อไปโอเคไปเดี๋ยวนอกจากนี้ผมก็จะพาพวกชาวแก๊งเนี่ยไปส่งที่ค่ายทหารกันคุณผู้ชมจัดไปเลยโอเค การไปเป็นทหารเกณฑ์ของผมนะคุณผู้ชม อาจจะไม่มีเวลาลงคลิปแหละแน่นอนนะส่วนมากก็จะอยู่ในค่ายนะคุณผู้ชมโอเคก็บอกไว้แหละอาจจะไม่เจอกันในช่องต่อไปนะคุณผู้ชมโอเคนานๆทีอาจจะลงคลิปนะ ก็มีประมาณนี้ฝากบอกไว้ด้วยนะคุณผู้ชมโอเคอาจจะนานๆทีแหละโอเคถ้ามีเวลาจริงๆนะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกคุณผู้ชมจะเอาเวลาไหนไปอัดคลิปนะก็อยู่ในค่ายอย่างเดียวนะคุณผู้ชม <laughs> ก็บอกไว้นะอาจจะไม่เจอกันบ่อยๆนะคุณผู้ชมในช่อง Beemgaming Chanel โอเคยังไงก็ฝากติดตามบ้างนะคุณผู้ชมโอเคก็แต่ก็ไม่แน่แหละ ผมอาจจะได้ลงคลิปแบบชีวิตจริงเลยนะคุณผู้ชมว่าเป็นไงนะโอเคอาจจะเห็นผมในชีวิตจริงด้วยว่าจะเป็นไง <laughs> โอเคก็ชมต่อไป ก็บอกไว้แหละ อาจจะไม่ได้ลงคลิปต่อไปแล้วนะก็ชมนานๆทีอาจจะได้ลงคลิปหนึ่งทีโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยชิบหายเอ้ย <laughs> จู่ๆก็ไปชนเขามั่วเลยซะงั้นโอเคต่อไปเดี๋ยวนอกจากนี้ การที่เราพูดคุยกันเดี๋ยวผมจะไปส่งพวก ทหารเกณฑ์นะเข้าค่ายแถวนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมจัดไปเลยปะ เดี๋ยวนอกจากนี้เราจะไปส่งทหารกันนะที่ค่ายกันนะคุณผู้ชมโอเคก่อนจบคลิปก็แล้วกัน part นี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะไงแค่มาพูดคุยบอกกับข่าวสารเกี่ยวกับช่องนี้นะคุณผู้ชม ว่าจะเป็นไงต่อไปนะโอ้เดี๋ยวแหมมัวแต่พูดชนเสาไฟซะงั้นบ้าเอ้ยต่อไป โอเคต่อไปก็ชมไป บึ้นบืนโอเค ก็อาจจะ ห่างหายกันไปนานนะชมโอ้ยเดี๋ยวเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โห แท็กซี่ขับภาษาเลยอ๋อสภาพ <laughs> โอ้นี่ก็จะบอกลา GTA แล้วนะคุณผู้ชมโอเค อาจจะไม่เห็นเล่น GTA ต่อไปแล้วนะคุณผู้ชมนานๆทีอาจจะได้มาอัดคลิปนะคุณผู้ชมโอเคถ้ามีเวลาว่างนะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันบอกคุณผู้ชมไว้โอเคนอกจากนี้แล้วก็พาพวก ชาวทหารเกณฑ์ไปส่งที่ค่ายก็แล้วกันก่อนจบคลิปนะคุณผู้ชมจัดไปเลยนะ ไปเลยไปบึ้นบืนคุณผู้ชมจัดไป โอเค ต่อไปฮะ อัดคลิปให้หายคิดถึงกันนะคุณผู้ชมโอเค บางคนอาจจะสงสัยว่าหายนานไปไหนเนื่องจากผมไปเกณฑ์ทหารนั่นเองโอเคประมาณนี้นะฝากบอกไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมโอเค โปรดจงรู้ไว้ว่าผมไปเกณฑ์ทหาร <laughs> โอเคตามไปก็ชม จัดไปเลย บึ้นบืนโอเค มันก็อาจจะมีเวลาบ้างแหละประมาณโอ้ยเดี๋ยวโอ้ <laughs> กูกำลังพูดอยู่โอ้โห จู่ๆก็เกิดแต่อุบัติเหตุบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> ลางดีหรือเปล่าเนี่ยบ้าเอ้ยทำไปแหม ก็อาจจะได้อัดคลิปนั้นนานๆทีนะคุณผู้ชมเคประมาณ เดือน2เดือนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคุณผู้ชมเคต่อจากนี้นะเพราะว่าต้องไปฝึกทหารนะช่วงแรกๆก็อาจจะ แทบไม่ได้จับโทรศัพท์เลยแหละคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้นะฝากบอกไว้ด้วยโอเคไป เดี๋ยวก็ถึงค่ายเราแล้วคุณผู้ชมจัดไป บึนบืนโอเคคุณผู้ชมทุกคนก็ต้องมีหน้าที่นะคุณผู้ชมอาจจะไม่มีเวลามาอัดคลิปบ่อยๆนะคุณผู้ชมโอเคนะทุกคนต้องมีหน้าที่ของเราใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปนะคุณผู้ชมหมายถึงชีวิตจริงนะโอ้เดี๋ยวโอ้ยบ้าเอ้ย <laughs> แหมกำลังจะพูดสุภาษิตเลยโอ้ชนเขาไปมั่วเลยตอนนี้ก็ชมทำไป เดี๋ยวเราจะไปส่งค่ายกันนะคุณผู้ชมโอเค ก่อนจะจากลากันในคลิปนี้นะคุณผู้ชมไปส่งชาวแก๊งทหารเกณฑ์ที่ค่ายกันก่อนจบคลิปก็แล้วกันนะคุณผู้ชมจัดไปเลย โอเค ซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนนี้นะคุณผู้ชมโอเค แล้วไว้เจอกันใหม่พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคุณผู้ชมโอเค นานๆที่แหละอาจจะได้อัดคลิปนะคุณผู้ชมโอเคอาจจะไม่ลงบ่อยเหมือน ตอนก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมโอเคจัดไป เดี๋ยวว่าแต่ผมมาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ยใช่ไหมโอเคกูลัดไปแม่งนี้แหละ <laughs> โอเคลัดไปมั่วๆเลยนะคุณผู้ชมจัดไป บึ้นบืนโอเคจัดไปเลย หลบไปเว้ยเกะกะเกะกะแหมหลบไปแหมจะรีบไปเกณฑ์ทหารแล้วกูเนี่ย <laughs> โอเคต่อไปนะคุณผู้ชม จัดไปเลยโอ้โหเดี๋ยวติดดาวอีกไอ้บ้าเอ้ยต่อไป <laughs> กะว่าจะไปส่งทหารที่ค่ายตอนนี้ติดดาวแล้วก็ชมแม่ต่อไป โอเคโอ้เดี๋ยวชนโคตรมั่วเลยตอนนี้ ไปก็ชมจัดไปเลยเดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะถึงค่ายแล้วนะคุณผู้ชม ค่ายทหารของเราโอเคไป ว่าแต่ผมมาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย ถูกหรือเปล่าไม่รู้โอ้เดี๋ยวลดความ <laughs> โอ้ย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 แง่ เกือบคว่ำแต่กลับมาได้นะคุณผู้ชมโอเคไป จัดไปมาถึงค่ายไปเรียบร้อยนะคุณผู้ชมก่อนจะจากลากัน จัดไปเดี๋ยวผมขออนุญาตลดดาวก่อนนะเดี๋ยวตำรวจแห่มานะคุณผู้ชม โอเคจัดไป ชุมแวบ โอเคลดดาวก่อนที่เราเข้าค่ายทหารนะคุณผู้ชม จัดไปเลย บึนบืนโอเคประมาณนี้นะคุณผู้ชม หาทางเข้าก่อนไปส่งทหารเกณฑ์ที่ค่ายกันคุณผู้ชม โอ <laughs> เคต่อไป บึนบืนว่าแต่ทางเข้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเคจอดตรงนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมแหมโอเคล่ำลากันตรงนี้แหละคุณผู้ชมโอเคนอกจากนี้ผมก็จะไปฝึกแล้วนะคุณผู้ชมโอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคุณผู้ชมโอเคถ้าว่างก็อาจจะมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมโอเคแต่ก่อนหน้านี้นะผมขออนุญาตไปเกณฑ์ทหารก่อนนะไว้เจอกันใหม่คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย see you again จุ๊บจุ๊บ bye ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับ